สวัสดีจ้า มื้อนี้น้ำตาลพาพี่น้องมาสูบน้ำจ้ะ โซล่าเซลล์นะจ้า แผงโซล่าเซลล์อยู่ข้างหลังจ้ะ สูบน้ำตั้งโซล่าเซลล์มื้อนี้มีแดดอยู่โซล่าเซลล์ ชอบแดดจ้า ใช้พลังงานแสงอาทิตย์มาเบิ่งนะจ้าพุ่นนะ แผงโซล่าเซลล์อยู่ไกลหนองน้ำญี่ปุ่น ฝั่งทางนี้จะเป็น ทุ่งนาข้าวเหนียวนะจ้า เขาก็บ่มีน้ำ มีแต่หญ้าจ้า นี่มีแต่หญ้า ชาวนาก็สู้ต่อไปจ้า ฟ้าฝนบ่มา ฝนบ่มา น้ำบ่มา บ่มี เฮาก็ สูบนานะจ้า สูบข้าว นี่ น้ำโซลาร์เซลล์จ้า ตอนนี้บ่มีแดด แดดหุบน้ำก็เลยบ่แรง เมื่อกี้แดดแรงอยู่จ้ะ นี่น้ำ น้ำไหล ไหลบ่ค่อยแรงจ้ะ ตอนนี้ แดดหุบนะจ้ะบด เดี๋ยวจะพักหนึ่งแดดแรงน้ำก็จะแรงจ้า พลังงานแสงอาทิตย์นะคะนี่ น้ำจากพลังงานแสงอาทิตย์จ้ะ สูบน้ำไปหน้าเขา สูบน้ำนะคะนี่ แสงอาทิตย์เรา มานี่จ้า อันนี้ก็เป็นป่าเขาจ้า ข้าวเหนียว ป่าเขา อันนี้ก็สูบน้ำลงก็ ที่ต้นเขาอยู่จ้า แต่ว่าอีกฝั่งนี่เด้อเบิ่ง ฝั่งทางนี้มีแต่ป่าหญ้าเด้อจ้าน้ำก็บ่ค่อยถึง ก็จะงามอยู่ให้นี่แหละ สูบน้ำใส่จ้า แดดหุบอยู่ เดี๋ยวอีกรอสักพักแดดก็จะมา แผงโซลาร์เซลล์อยู่ไกลๆ ไหล ก็มันบ่แดดมันก็บ่แรง มันบ่มีแดดน้ำมันบ่แรง แดดกำลังมาแล้วจ้าบุนะ แดดกำลังมาแล้วเดี๋ยวน้ำจะแรงแล้วบุนะ ดีๆมาเบิ่งมาเบิ่งจ้ามาเบิ่งแดดมาแล้วน้ำแรงแล้ว นี่ แดดมาน้ำแรงแล้วจ้าบุนะ นี่ ออกเต็มคอเลยจ้า นี่แดดน้ำออกเต็มคอเลยนะคะ มีแดดน้ำออกเต็มท่อเลยจ้ะ แดดมาแรงๆน้ำก็แรงจ้า พลังงานแสงอาทิตย์น้ำไหลดีจ้า คันมีแดด เต็มท่อเลยจ้ะ นี่ เต็มท่อเลยนะคะ เต็มท่อเลยจ้า คันแดดหุบน้ำก็น้อยลงจ้า คันบดแดดหุบน้ำก็จะบ่เต็มท่อ คันแดดแรงๆน้ำก็จะเต็มท่อเลยนะคะ